ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ Pi Stock Pick นะครับประจำวันที่ สิบเอ็ด เมษายนนะครับวันนี้เราจะมาคุยกันว่าใครกันที่ในมุมมองของหลักทรัพย์ Pi นะครับที่น่าจะได้ประโยชน์จาก โครงการ Digital Wallet นะครับจะเป็นค้าปลีกไหมนะครับหรือจะเป็นตัว Digital Transformation ไหมนะครับเดี๋ยวเชิญ น้องๆพูดคุยกันได้เดี๋ยวพี่ส่งไมค์ให้
นี่ก็ได้ อันนี้ดีกว่าตอนนี้ไปใกล้ๆจะเข้าปาก น่าจะ
เชิญครับ
ก็ อันนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่อง Digital Wallet เนี่ยเราก็มองเป็นในแง่ของถ้าสมมติเป็นกลุ่มค้าปลีกนะครับ ก็อย่างที่เรากล่าวเกริ่นไปข้างต้นก็คือ เรามองว่าตัวที่เป็นกลุ่มค้าปลีกเนี่ยมันจะมีอยู่ด้วยกันสองแบบ หมายถึงว่าเขาบอกเขากำหนดการใช้ใช้ใช้ซื้อสินค้าได้สองแบบนะคือหมายถึงว่า แบบแรกคือเริ่มตั้งแต่ว่าเอ่อประชาชนที่ได้เงิน หนึ่งหมื่น บาท ไปใช้กับร้านค้าขนาดเล็ก หรือร้านสะดวกซื้อนะครับ ที่อยู่ตาม standalone หรือว่าตามที่เป็นปั๊มน้ำมันต่างๆนะครับ สองคือร้านสะดวกซื้อต่างๆ หรือว่าร้านค้าขนาดเล็กเนี่ยก็จำเป็นต้องซื้อสินค้ามาขาย ก็ไปซื้อสินค้ากับ ร้าน ในรูปแบบไหนก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นครั้งที่สองที่ที่เกิดการซื้อ แปลความได้ว่าครั้งแรกเนี่ยเราเชื่อว่าจะร้านสะดวกซื้อเนี่ยมันมีแค่เจ้าเดียวนะครับ อันเนี้ยในที่เรา cover คือ ซี พี โอ นะครับ อาจจะมีถ้ามองไปเป็นในที่อยู่ในตลาดก็เป็นธนพิริยะ หรือว่าแม้กระทั่งตัว เค เค ที่อยู่ภาคใต้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวของร้านที่จะได้ประโยชน์ในช่วงของเป็นขาแรกนะครับ ส่วนขาที่สองเนี่ยก็จะมีร้านร้านที่เป็นร้านค้าปลีกขนาดใหญ่นะก็มีก็ทุกเจ้าแหละครับที่เป็นร้านค้าปลีกขนาดใหญ่ก็จะได้ประโยชน์ในขาที่สองทีนี้แต่ละตัวเนี่ยเราประเมินว่ามันจะได้ประโยชน์มากน้อยแค่ไหนในแง่ของ Digital Wallet นะครับเราก็มองว่าที่ รัฐบาลเนี่ยมองว่าจะดัน จี ดี พี จากปัจจัยตรงนี้ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็สมมติฐานว่า เออมันน่าจะมีการผลักดัน Same Store Sales Growth จากปัจจัยตรงนี้ประมาณเอ่อ หนึ่ง ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ category นะเรามอง category ที่เป็นตัวของเอ่อตัวที่เป็น Staple เนี่ยน่าจะดันได้มากกว่าตัวของ Discretionary นะก็เลยให้ Discretionary เนี่ยบวกแค่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเราดู Same Store Sales Growth Correlation with ตัวของ Thailand จี ดี พี เนี่ยของกลุ่มค้าปลีกเนี่ยก็ค่อนข้างจะมี correlation correlation ที่สูงนะมีความสัมพันธ์กันในเชิงบวกที่ค่อนข้างมากนะครับ ทีนี้เราดูถ้าอย่างตัวของที่เรามองว่าจะได้ประโยชน์มากที่สุดก็คือจะเป็นตัวของ ซี พี โอ นะคือเรามองว่า upside จากปัจจัยตัวของ Digital Wallet ตรงนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะถ้าเราดู correlation ของ Same Store Sales Growth กับ จี ดี พี ของเขาเนี่ยก็ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือเรามองว่าปัจจัยตรงนี้น่าจะหนุนในแง่หลักๆไปที่สองตัวหลักๆก็คือ ซี พี โอ แล้วก็ บี เจ ซี นะคือตรงสองตัวนี้น่าจะมีปัจจัยเชิงบวกจากตัวของ Digital Wallet นะครับส่วนตัวอื่นๆเนี่ยเนื่องจากว่าหลายๆตัวเนี่ยอาจจะมีธุรกิจในต่างประเทศอย่าง ซี อาร์ ซี มีธุรกิจทั้งในเวียดนามแล้วก็ในอิตาลีอาจจะไม่ได้รับประโยชน์ มากถึงขนาดนั้นแล้วก็ตัวของที่เป็น ธุรกิจที่เป็นตัวของที่เกี่ยวเนื่องกับการกลุ่มซ่อมแซมและตกแต่งเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นปัจจัยหรือเป็นทางเลือกแรกๆสำหรับคนที่ใช้นะครับก็คิดว่าปัจจัยตรงนี้น่าจะหนุนกลุ่มค้าปลีกมี upside ประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับจากตรงปัจจัยตรงนี้นะครับ ทีนี้ถ้าให้เราเลือกว่าเอ่อตัวไหนที่สำหรับกลุ่มค้าปลีกที่จะได้รับประโยชน์ก็จะเป็นตัวของ ซี พี โอ แล้วก็ บี เจ ซี นะครับแล้วก็ตัวอื่นๆก็ลดหลั่งลงมาตามปัจจัยนะครับก็ Top Pick เราก็เป็นตัวของ ซี พี โอ แล้วก็ บี เจ ซี สำหรับกลุ่มค้าปลีกในแง่ของ Digital Wallet นะครับ ทีนี้มันนอกจากตัวนี้แล้วเรามองไปสินค้าที่ขายอยู่ในในร้านของตัวของทาง ค้าปลีกต่างๆเนี่ยที่จะได้รับประโยชน์ต่อเนื่องจากตรงนี้ก็มองไปสมมุติว่าเรามองไปว่าสินค้าอะไรที่ขายในร้านบ้างเป็นพวกเครื่องดื่มไหมเป็นขนมขบเคี้ยวไหมนะครับก็มีหลากหลายนะคือถ้าคุณไปดูคนที่มี contribution พวกนี้ก็โอสถสภาอาจจะมี contribution ในประเทศเยอะนะแล้วก็มีคาราบาวแดงนะครับตัว ซี บี จี นะครับแล้วก็ อิชิตันซึ่งมี contribution ตัวที่เป็น traditional trade เยอะนะเป็นตัวโชห่วยเยอะนะก็ตัวนี้ก็คิดว่าแล้วเขาก็ขายในประเทศค่อนข้างมากก็น่าจะได้ประโยชน์ส่วนเซเป้อะไรพวกนี้อาจจะไม่ไม่ได้มี contribution ในประเทศมากนะครับ แล้วก็ตัวที่เป็น เอ่อหรือว่าเป็นขนมหรืออาหารประเภทอื่นๆสาหร่ายไหมอะไรหรือว่า เป็นขนมขบเคี้ยวประเภทอื่นๆทาโร่อะไรอย่างนี้ก็เราคิดว่ายังไงพวกนี้ก็จะได้รับประโยชน์ตามมานะครับของที่ขายในเซเว่นหรือว่าเป็นแซนด์วิชหรือเป็นอะไรต่างๆนะครับประมาณนี้ครับผม
ก็คือสรุปก็คือว่าเรามองว่าตัว ซี พี โอ น่าจะเป็นตัวที่ได้ประโยชน์ที่สุด เพราะว่าถ้าดูจากที่แถลงเมื่อวานนะ ในความคิดของหนุ่มหนุ่มคิดว่าเซเว่นอีเลฟเว่นใช้ได้ถูกไหม
เออในในมุมมองเราเนี่ยเรามองว่า มันคือร้านสะดวกซื้อแล้วเขาเขากำจัดความว่าเอ่ออยู่ stand alone stand alone
ครับ
หนึ่งก็เขาก็ stand alone แล้ว
อืม
แล้วก็เออเป็นร้านสะดวกซื้อ
อืม
ก็เป็นร้านสะดวกซื้อ
ซึ่งซึ่งอันเนี้ยคือขาแรกหมายถึงว่าสมมติว่าสมมติว่าผมเป็นสมมติว่าพี่เป็นเป็นประชาชนทั่วไปก็เดินเข้าเซเว่นก็ตรงนี้ก็คือได้เลย
ได้เลย
แต่อีกขาหนึ่งก็คือว่าเฮ้ยสมมติว่าไปร้านค้าก๋วยเตี๋ยวเล็กๆอะไรเงี้ยเขาเท่าที่ฟังมาเขาบอกว่าร้านค้าก๋วยเตี๋ยวเล็กๆเนี่ยสามารถที่จะแบบเอาเงินตรงนี้ไป move ไปยัง
ก็
ร้านสะดวก
สมมุติว่าคุณคุณอ่าสมมติ ซี พี เอ็กซ์ต้าจะได้เงินเนี่ย ก็ต้องร้านค้าร้านค้าขนาดเล็กเนี่ยเขาได้เงินมาจาก
อ่า
Digital Wallet ตัว
อ่าถูก
หนึ่งหมื่นแล้วใช่ไหม
อ่าฮะ
เขาก็ต้องซื้ออ่าวุ้นเส้นหรือซื้ออะไรมาเขาก็ไปเขาก็ไปห้างค้าปลีกค้าส่งมา
อ่าอ่า
ไปบิ๊กซีหรือไปอะไรเนี่ยไปซื้อของมาเพื่อมาประกอบอาหารขายอีกทีหนึ่งอันเนี้ยก็จะได้ในขาที่สอง
อืม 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 อืม
นะครับ
ซึ่งสรุปสรุปก็คือคนที่น่าจะได้ประโยชน์เต็มๆก็จะมี บี เจ ซี ซี พี โอ แล้วก็ ซี พี เอ็กซ์ ส่วน Home Pro Global Home อาจจะแบบ
อันนี้ผมว่ามันมันปัจจัยมันน้อยนะคือคือมุ่งมุ่งเป้าไปที่ตรงนี้มากกว่า
เออปัจจัยมันน้อย
แล้วก็ ตัวตัวของ Global Do Home เนี่ยอาจจะหมายถึงว่าปัจจัยในแง่ของเรียกว่าเม็ดเงินกระตุ้นมาจากในแง่ของโครงสร้างพื้นฐานอะไรพวกนี้อาจจะอาจจะชะลอตัวไปมากกว่าปกตินะ ถ้าสมมุติว่าต้องโยกเงินมาทำตัวของ
ครับ
Digital Wallet ค่อนข้างมากนะครับ
อืม ก็คือโดยสรุปแล้วคือว่าถ้าเกิดว่าหลังจากไอตัว net profit หลังจากตัว up after ที่ include wallet เรามองว่า upside มาสักเกือบเกือบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน
ใช่ เพราะว่าคือต้องอย่าลืมว่าตัวของ ซี พี โอ เนี่ยคือเซเว่นเนี่ยคือโครงสร้างของของเขาเนี่ยพอมีรายได้เพิ่มขึ้นเนี่ยมันมันเข้าเลยมันอย่างตัวอื่นเนี่ยมันอาจจะมีธุรกิจอื่นอย่าง บี เจ ซี อาจจะมีธุรกิจที่เป็นผลิตขวด packaging นะครับหรือว่า
packaging เออ
ตัวของ ซี พี เอ็กซ์ อาจจะมีมีคอร์สที่เป็นเขาเรียกว่าคอร์สออนไลน์ค่อนข้างมากนะคือมันอาจจะดึงดึงกันอยู่พอขึ้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ขึ้นเต็มที่ขนาดนั้น
แล้วแล้วแล้วเป้าหมายได้ปรับขึ้นไหมสมมุติว่าปรับไปใช้กำไรฐานใหม่เป้าหมายจะถูกปรับขึ้นนิดนึงไหม
ก็ถ้าสมมุติว่าทำได้หมายถึงว่า same store sales growth ขึ้น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากประมาณการเราเนี่ยก็จะมี upside ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืมโอเคอ่ะพี่เอ๋มีอะไรจะเสริมไหมครับ
จริงๆ ถ้าถ้าพี่ดูในเชิงโมเดลนะ step แรกคือ ซี ทู บี
จับไมค์พี่
Customer แล้วก็ไปที่ตัว Business นะครับซึ่งแน่นอนนะหลักการก็คือว่าใครมี outlet ได้ประโยชน์สูงสุด คือมันคงกระจายอะไปไปส่วนที่คนที่เข้าเกณฑ์ที่เกิดขึ้น แต่ว่าเกมเกมนี้คือเขาบอกว่าคุณต้องซื้อ step แรกเนี่ย ซี ทู บี คือผมเป็น C ถ้าผมได้ B ก็ไป define ว่า B คือใคร หนึ่งในนั้นก็คือ ร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น Lotus Express ของใคร
ซี พี โอ ครับ
ครับผม ชัดเจนนะฮะ อันนั้นคือจุดแรก เข้าเกณฑ์แน่นอน แต่ว่าท่านไม่ตอบตรง เพราะว่าถ้าตอบตรงเดี๋ยวเป็นประเด็น แต่ว่าค่อนข้างจะเข้าเข้าเกณฑ์ step ที่สองคุณคิดว่า C ซี พี อันนี้พูดถึงตรงนี้นะซึ่งเรามองว่าได้ประโยชน์ เซเว่น อีเลฟเว่น หรือ Lotus Express เนี่ยไปซื้อของ บี ทู บี ซี ทู บี เงินออกไม่ได้ แต่ บี ทู บี เอาเงินออกก็คือคนที่ขายซื้อขายออกรอบสองเนี่ยจะสามารถเอาเงินออกมาได้ บี ทู บี เนี่ยต่อให้คุณบอกว่ามันซื้อข้ามเขตได้ แต่โดยธรรมชาติเนี่ยถ้าคุณซื้อกับร้านในเขตซึ่งคนที่มี outlet ได้มากที่สุดเนี่ยได้ประโยชน์สูงสุด ได้ประโยชน์สูงสุดจะเป็นเซเว่นที่มัน Countrywide อ่ะหรือแม้แต่จะเป็นที่ธนพิทยะหรือแม้แต่ที่ภาคใต้เขาก็ได้แต่สุดท้ายเนี่ยเขาต้องมาซื้อของที่เป็นคนผลิตสินค้าซึ่งแน่นอนว่าก็คือ
ใช่
บี ทู บี แมคโครได้เต็มๆ บี เจ ซี อาจจะได้ตรงนี้แล้วก็แล้วถามว่าร้านที่อยู่ใน เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ย ไปซื้อของหมูไก่ เนื้อ ใครเป็นผู้ผลิตใหญ่ที่สุดของประเทศไทย
หือ <laughs>
นะ นะซึ่งอันนี้มันมันก็ไม่ใช่แค่ ในในค่าย ซี พี นะค่ายอื่นแต่ว่า เขาได้จะได้ประโยชน์สูงสุดถ้าดูจากวิธีการคิดที่เกิดขึ้นนะครับแต่ว่ากลุ่มอื่นนะก็เห็นด้วยกับกับหนุ่มว่าค่ายอื่นก็อาจจะได้ประโยชน์น้อยเพราะว่าไม่ได้มี outlet แต่ว่าต้องรอว่า outlet เนี่ยไปซื้อของกับคุณแต่แน่นอนว่ามันก็ได้แหละสมมุติว่าพี่อ่ะอีกอีกค่ายหนึ่งที่ไม่พูดถึงคือค่ายเจมาร์ท เจมาร์ทอ่ะไม่ได้โดยตรงแต่ซิงเกอร์อ่ะ ก็ stand alone นะ
อืม
งั้นซิงเกอร์ character เนี่ยก็มีความคล้ายๆกับ เซเว่น อีเลฟเว่น เพียงแต่ว่าไม่ได้ขายอาหารขายตัวสินค้าที่เป็นข้อเกี่ยวข้องกับเครื่องใช้ไฟฟ้า ซึ่งรวมถึงไอเฮียซ่อนะรุ่นเก่าๆที่เป็นเป็นเป็น traditional trade เนี่ย ก็ได้แต่ว่าคุณต้องเข้าภาษีแต่ว่าในส่วนที่ได้เนี่ยพี่ว่าเห็นด้วยคือ ซี พี ออล Makro ได้ดาบสองแต่ว่าซิงเกอร์ได้ดาบหนึ่ง เจมาร์ทได้ดาบสอง นั้นเอาโมเดลเนี้ยคิดต่อได้เลยว่าคนไหนมี outlet หรือว่าเขาขายเป็น standalone แล้วเขาจะไปซื้อของจากซัพพลายเออร์คนไหนต่อไปอีกทีหนึ่ง ก็จะเป็นกลุ่มที่เราอาจจะมองเป็นที่ดาบสองได้เหมือนกันครับ
คือคือทีเนี้ยมันนอกจากกลุ่มค้าปลีกที่ได้ประโยชน์แล้วมันจะมีกลุ่มหนึ่งเพราะว่ารัฐบาลเมื่อวานเหมือนติงๆว่าเขาจะไม่ใช้ตัวเป๋าตังเขาจะบอกเขาจะใช้ตัว ซูเปอร์แอปแทนนะครับทีนี้เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะใครกันที่น่าจะได้จะได้ประโยชน์จากตรงนี้ก็เดี๋ยวให้ให้ออมเล่าให้ฟังว่าในในความคิดออมที่
ไปแอป
cover พวก Bluebik บี อี แปดพวกเนี้ยแหละเขาคิดยังไงแล้วเมื่อวานคุยกับทางบริษัทได้ได้ข้อมูลยังไงบ้าง
อ่ะ ก็โอเคครับก็อ่ะเล่าก่อนว่าคุณจุลพันธ์เนี่ยอ่ะก็อย่างที่บอกว่าเขาใช้กระทรวงเขาเรียกว่ากระทรวง ดี อี อ่ะในการทำแอปดิจิตอลใช่ไหมแต่ว่าแอปดิจิตอลจริงๆอ่ะคือเขาจะว่าซูเปอร์แอปด้วยอ่ะเรามานิยามกันว่าซูเปอร์แอปคืออะไรซูเปอร์แอปคือแอปที่ทำหน้าที่ได้หลากหลายนึกง่ายๆว่าวันวันหนึ่งอ่ะเราตื่นขึ้นมาเรากดแอปไหนบ่อยแล้วเราใช้แอปไหนเยอะอย่างเช่นอ่ะนึกตัวอย่างง่ายๆไลน์อ่ะเป็นทั้งแชทอ่ะโอนเงินก็ได้มี ไลน์ Pay อ่ะจ่ายบัตร บี ที เอส ก็ได้อ่ะอันนี้อันนี้คืออารมณ์ซูเปอร์แอป หรืออ่ะถ้าอย่างที่บอกง่ายๆก็คือคิดซะว่าวันวันหนึ่งอ่ะคุณเปิดแอปไหนบ่อย แล้วคุณใช้หลายฟังก์ชันก็นั่นแหละอ่ะซูเปอร์แอปง่ายๆ อ่ะซึ่งเขาบอกว่าจะทำซูเปอร์แอปด้วยกระทรวงดีแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วอ่ะมัน ผมว่าค่อนข้างยากด้วยด้วยด้วยเชิงเทคนิคด้วย เพราะว่ามันซูเปอร์แอปเนี่ยการที่คุณจะลิงก์ระบบต่างๆเข้ามาด้วยกันเนี่ยค่อนข้างยาก ผมก็เลยโทรหา listed company อ่ะว่าแบบพี่ครับเอ่อโปรเจกต์เงินดิจิตอลอ่าไม่ใช่เขาว่าโปรเจกต์อ่าซูเปอร์แอปเนี่ยที่ที่ในประเทศไทยเนี่ยทำเนี่ย sizing ทั้งหมดทั้งโครงการเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่คำตอบคือ range ค่อนข้างกว้างที่ สามร้อย ล้านถึงพันล้านต่อโปรเจกต์ใช้เวลาดำเนินการประมาณ หนึ่ง ปีถึง สาม ปีอ่ะพอเราเห็นตรงนี้ผมก็เลยแบบเฮ้ยผมก็เลยอ่ะงั้นผมง่ายๆเลยแล้วกัน ผมใช้โปรเจกต์เล็กสุดไซส์สามร้อย ล้าน แต่ว่า สามร้อย ล้านเนี่ยคือรวมทุกฟังก์ชันให้มันออกมานะแบบเออแบบให้มันจบที่แอปเนี่ยขั้นต่ำคือ สามร้อย ล้าน ก็เลยอ่ะลองบวกเอาฐานของปี สองพันยี่สิบสาม มา แล้วก็บวกบวกดูซิว่าเอ้ยบวกไปสามร้อยซิว่าเป็น new backlog เข้ามาเลยอะ upside ที่เป็น revenue อะคือเท่าไหร่ ก็สังเกตได้ว่าอ่ะ Bluebik เนี่ยอาจจะเยอะหน่อยอ่ะยี่สิบอ่ะ บี อี แปด สิบสองเปอร์เซ็นต์เพราะว่าฐานเขาสูงกว่า หรือ เอส อาร์ เอ ที่อ่าฐานประมาณรายได้ประมาณสัก ห้าร้อย หกร้อย ล้านเนี่ยก็จะบวกเยอะหน่อยอ่ะซึ่งส่วนหนึ่งก็คือพวกนี้อยู่ที่ man hour คือจำนวนคนใช่ไหมนั่นหมายความว่าการที่เราต้องเปรียบเทียบว่าจำนวนคน revenue ต่อหัวรวมถึงเปอร์เซ็นต์รายได้ต่อ government นะคือเท่าไหร่อ่ะซึ่งพอจากมุมมิติที่มองหลายหลายๆมุมเนี่ยอย่างแรกคือผมจะมองคนที่มีสัดส่วนงานภาครัฐค่อนข้างเยอะ ซึ่งบางบริษัทก็ไม่ได้ข้อมูลรวมถึง employee ที่ค่อนข้างจะเยอะ เพราะว่าโปรเจกต์เนี้ยเอาง่ายๆว่ารายได้เฉลี่ยของ tech tech ในบ้านเราเนี่ยอาจจะเอา tech consult นะไม่อ่า เอส ไอ เนี่ยก็จะอาจจะเยอะกว่าหน่อยอ่า tech consult เนี่ยเท่าที่ track track ดูเนี่ยจะประมาณ สอง ล้านบาทต่อหัวต่อคนต่อปีอ่าถ้าทำโปรเจกต์เนี้ยครึ่งปีก็คือคนละคนละ หนึ่ง ล้าน สมมติว่าไซส์โปรเจกต์สามร้อย ล้านก็แปลว่าจะต้องใช้คนประมาณ สามร้อย คน ซึ่งเอ่อถ้าเราไปเทียบโปรเจกต์เฉลี่ยเนี่ยร้อยห้าสิบงานงานหมายความว่าโปรเจกต์เนี้ยถ้า สามร้อย ล้าน หนึ่ง ปี กับ สามร้อย ล้านในเวลาสัก สามสี่ เดือนหรือ สี่ เดือนหรือ หก เดือนเนี่ยเป็นไปได้คือใช้คนแบบ สองสามกะเออก็คือ possible อย่างแรกคิดว่าถ้าทำแบบทำเนี่ยทำได้ไหมทำได้อ่าแล้วก็คิดว่าทันมีโอกาสทันด้วย ถ้าใช้แต่ว่าอย่างที่บอกว่าก็คือ workload อ่ะแปดชั่วโมงสามกะสองกะเป็นไปได้อ่ะโอเค อย่างแรกทำได้แล้วทำทันไหมก็อย่างที่บอกว่าโอเค period สามสี่เดือนเนี่ยทัน
อืม
อ่ะแต่ว่าผมอ่ะแสดงว่า upside ก็มี แต่ว่าก็มีความเสี่ยงเหมือนกัน เพราะว่าในอย่างซูเปอร์แอปอะครับคือเวลาเราสร้างเนี่ยรัฐบาลบอกซูเปอร์แอปแต่จริงๆ แล้วว่ามันอาจจะเป็นแอปธรรมดาก่อนก็ได้ อาจจะไม่ใช้กลุ่มนี้เลยก็ได้ หรือไอ้ upside ที่ที่บอกมาเนี่ยอาจจะไม่ทำอะไรก็ได้อย่างเช่น ตอนแรกคุณบอกว่าเอ่อที่เนี่ยเอ่อเอ่อรัฐรัฐรัฐวิสาหกิจกหรือ หรือหน่วยงานหน่วยงานหนึ่งรัฐบาลบอกว่าจะทำโปรเจกต์นี้ แต่พอว่าเงินอะโดนดึงไปทำโปรเจกต์อื่น หรือเงินดิจิตอลแปลว่าอาจจะไม่มี upside เลยก็ได้ แต่ว่าในเชิง trading อะไอเดียใช้ได้อ่ะก็เลยมองว่าเป็น trading ไปก่อน แล้วก็มีความเสี่ยงคือสมมุติรัฐบาลบอกมองแล้วเฮ้ยมันอาจจะไม่คุ้มค่าหรือเร็วไปหรือเปล่า การใช้เป๋าตังก็เป็นตัวเลือกที่ง่าย เพราะว่าการพัฒนาแอปจริงๆอ่ะอย่างที่บอกว่าทำได้ทำทัน แต่ว่าในเชิงเทคนิคอ่ะมันอาจจะแบบอาจจะมีประเด็นอยู่บ้าง อ่าเรื่องความเสถียรต่างๆ ซึ่งอ่ะต่อไปผมก็เลยอ่ะผมก็เลย top pick เนี่ยก็คือ บี แปด เนาะอ่ะก็เลยมาดู มันไม่มีเปอร์เซ็นต์ที่เป็นรายได้ต่อ government จริงๆ แต่ว่าถ้ามาดู government โดย โดยแต่ก่อนของ บี แปด เนี่ยสังเกตได้ว่าเออ government แบบรายได้ก็สัดส่วนใหญ่นะอ่าตำรวจ อ่า เค ที บี กรุงศรี Cyber Security ธกสต่างๆเนี่ยสังเกตได้ว่า
ครับ
backlog เขาเนี่ยเอ้ยแบบรายได้ที่ที่อิงกับรัฐบาลค่อนข้างเยอะใช่
ภาครัฐ อืม
ก็เลยอ่ะ top pick ก็เลยเป็น บี แปด อ่ะมาถึงประเด็นสุดท้ายคือความเสถียรผมก็เลยให้มาดูว่าเฮ้ยแล้วจำนวน user ของแอปจริงๆอ่ะแอปแบงก์บ้านเราเนี่ยอ่ะก็อยู่ที่ประมาณสัก สิบห้า ล้าน ยี่สิบ ล้านอ่ะสูงสุดก็ในนี้ก็ได้ K-Bank ก็ สิบหก สิบเจ็ด ล้าน อันนี้ปีข้อมูล สองพันยี่สิบ อ่ะซึ่ง สองพันยี่สิบ เนี่ยเราอย่าลืมว่า เป๋าตังเนี่ยประมาณ สามสิบ ล้าน แต่ว่ารอบนี้คือ ห้าสิบ คิดสภาพว่าคนที่ทำระบบที่รองรับไซส์ห้าสิบ ล้านคนได้อะไม่ใช่เรื่องง่าย
อืม
อันนี้คือความเสถียรที่เราต่อไปต้องเจอ ซึ่ง ต่อไปต้องเจอก็คือแอปจะล่ม
อืม
เพราะว่าขนาดแบงก์ใหญ่ๆเนี่ยยังล่มเลยอ่ะครั้งหนึ่งสี่ครั้งอ่ะว่าไป แต่เนี่ยคือรับคน ห้าสิบ ล้านคน ความเสถียรในเชิง user มีปัญหา
ครับ
ผมคิดว่าน่าจะมีปัญหา ซึ่งอ่ะพอโดยรวมแล้วเน็ตแล้วผมมองว่ากลุ่ม Tech Consult มองไปเชิง sentiment ได้ประโยชน์ trading ไป แต่ว่าก็มีความเสี่ยงว่าเฮ้ยถ้าแอปทำไม่ทันจริง มองแล้วไม่คุ้มค่า เขาอาจจะไม่เลือกใช้เป๋าตังค์แล้วทำแอปเอง แล้วแบบว่าอ่ะทำแอปบางอย่างเองก่อนก็ได้ ซึ่งอาจจะไม่ได้จำเป็นต้องใช้ก็เลยมองว่าเป็น trading ไป
ก็คือมองว่าในแง่ของ sentiment เนี่ยตัวอย่าง บี อี แปด Bluebik พวกเนี้ยได้ได้ประโยชน์
ใช่ครับ
แต่คือด้วย ด้วยหลาย ๆ อย่างข้อจำกัดทั้งหลายแหละเพราะว่ามันต้องใช้ขนาดเยอะนะ เพราะว่ามันต้องเท่าไหร่ห้าสิบล้านคนใช่ไหม
ใช่
อย่าง เอส ซี บี ที่ที่ทำตัว เอส ซี บี Easy หรือว่าอย่าง K-Bank เองก็ก็ user เองก็แค่ระดับแบบ
สิบห้ายี่สิบล้าน
สิบห้าล้านเองอืมและและอย่างพวกแบงค์นี่เขาเอยพี่เอกพวกพวกนี้เขาใช้ outsource หรือว่าเขาเขาเขาใช้อะไรทำอะครับ
คือคือเอาซอสแต่ว่าพี่มีความรู้สึกว่าคุณต้องเลือกให้ชัดเจนว่าคุณจะเอาใคร เพราะว่าเมื่อคุณ
ใช่
register ลงไปอ่ะมันเหมือนกับว่าเรา register แอปสมมติว่าคุณตัดแอปเป๋าตังค์แล้ว ผมก็ต้องไปลงทุนไปโหลดแอปซูเปอร์แอป ฉะนั้นเนี่ยเงื่อนไขตรงนี้คือเจ้าเดียวใช่ไหมที่ได้งานประมูล อันนี้ถือว่ารัฐบาลต้องบอกเงื่อนไขว่าบุคคลที่จะประมูลงานอ่ะเป็นใคร มีทุนจดทะเบียนเท่าไหร่ มีประวัติในการทำงานด้านดิจิทัลเนี่ยเท่าไหร่เรียกว่ามี record ในการพิสูจคำถามคือ ให้เจ้าเดียวเลยไหม ซึ่งยังไม่ชัด เงื่อนไขยังไม่ชัด เพราะว่าคุณตัดเป๋าตังค์ขณะนั้นคือพอได้มาปุ๊บแล้วเนี่ย มันต้องประมูลแล้วได้ พอได้ปุ๊บคุณสวิตช์ไม่ได้แล้วไง คุณจะบอกว่าเฮ้ยประมูลงานนี้งานนี้คุณทำไม่ได้ มาเป๋าตังค์ มันตลกปะ มันเป็นไปไม่ได้งั้นเมื่อคุณบอกว่าจะไม่ใช้เป๋าตังค์ก็ตัดเป๋าตังค์สมมุตินะครับ แล้วเอามาเป็นบริษัทอะไรที่ออมอาจจะมองว่ามี potential แต่เมื่อตรงนั้นคือมันคือรับงานของรัฐไง มันไม่ใช่บอกว่า เอ่อ ซี เค ได้ ซี เค ทำไม่ไหวให้ให้สเต็ก มันไม่ได้นะเพราะสัญญามันเขียนเอาไว้แล้วถ้าเกิดคุณทำไม่ทันคุณต้องรับผิดชอบ
อืม
นั่นคือเงื่อนไขของรัฐงั้นตรงนี้พี่ก็เลยเดาเดาว่าทำทันหรือเปล่าและสเปคงานอ่ะได้ได้ไหมจริงที่ที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่ห้าสิบล้านคนนะ ร้านค้าด้วยนะเว้ย
อ่ะใช่ใช่
เพราะว่าการใช้เนี่ยก็คือสมมติว่าพี่ได้สิทธิ์พี่ก็ดาวน์โหลดซูเปอร์แอป A พี่ปั๊บป้างพี่ใช้ปุ๊บก็ คิว อาร์ นั่นแหละยิงตู้มนู่นตู้มห้าสิบล้านคนต้องโหลดอย่าลืมนะโหลดอีกตอนเป๋าตังเนี่ยกว่าที่คนจะไม่มีไม่มี bug ไม่มีปัญหาเนี่ยเฮ้ยมันนานนะเว้ย
ใช่ใช่ใช่
มันเขาไม่ได้ใช้เป็นหลักเดือนนะผมเลยเดาว่าหนึ่งเนี่ยเอ่อเงื่อนไขเนี่ยใครจะได้ยังไงอันนี้เดี๋ยวออมเขาต้องตาม สองก็คือว่าความเสถียรที่ออมพูดเนี่ยเพราะว่าคุณเลือกแล้วคุณจะมาสวิชไม่ได้นะเว้ย
ใช่ใช่
ผมโหลดตรงนี้ปุ๊บไม่ได้แล้วผมมาใช้ตรงนี้เพราะว่ามันเป็นงานของรัฐที่เกิดขึ้นและเป็นหน้าตาของของรัฐบาลด้วยที่เกิดขึ้นแล้วความคลุมเครือของพรบเงินตราเพราะมันจะเกี่ยวโยงกับกับเรื่องตรงนี้ด้วยเนี่ยจะจะอย่างไรเพราะว่ามีกลุ่มเรื่องของงบประมาณแล้วก็ธกสที่เกิดขึ้นแล้วก็พอคนลงปุ๊บอย่าลืมนะมันต้องเข้าสู่ระบบของของร้านค้า ซึ่งมันแอปของร้านค้าเนี่ยเข้าใจว่ามันก็จะอาจจะเหมือนกันไหมที่มีเข้าระบบแวตงั้นก็ต้องมีรองรับตัวร้านค้าด้วยและร้านค้าเนี่ยไปซื้อต่อไง ไปซื้อต่อคือ ซี ทู บี แล้ว บี ทู บี เนี่ยฉะนั้น chain เนี่ยมันจะเป็นมันจะเป็นแอปคล้ายๆกับแอปเป๋าตังแต่ว่าจะเป็นแอปถุงเงินถุงเงินเนี่ยคือแอปที่เป็นของร้านค้าใน
อ่ะ
concept ของกรุงไทยที่เกิดขึ้นงั้นฟังดูแล้วเนี่ย พี่ก็รู้สึกกังวลนิดนึงในในเชิงระบบว่าทันหรือเปล่าเพราะว่าอย่าลืมนะคุณต้อง register ไตรมาสสามนี่มันเมษานะแล้วมันหยุดหยุดนะเว้ยแล้วยังไม่รู้เลยนะใครจะได้ ได้ปุ๊บต้องลงระบบสเปคแล้วก็รวบรวมคนที่เกิดขึ้นแล้วคุณต้อง register ในไตรมาสสามไตรมาสสี่พร้อมนะ พี่กังวลว่ามันจะไม่เสถียรแล้วเดี๋ยวจะมีปัญหา
อ่ะ
ก็เลยเห็นด้วยว่าเก็งกำไรใน sentiment แต่ต้องระวังว่าจะได้หรือเปล่าเพราะหนึ่งไม่รู้ว่าถ้าใครได้ได้คนเดียวใช่ไหมมันจะเก็งหลายคนอันนี้คุณจะเก็งถูกหรือเปล่าสองคือ
ใช่
แล้วถ้าเกิดมีระบบอันนั้นจริงๆเนี่ยเป็นยังไงพี่ก็เลยมองว่า คือมันค่อนข้างเร่งรัดเกินไป
ถูกถูก
พี่ก็เลยก็ก็มันมีได้มีเสียนะแต่ว่าก็กังวลเรื่องของความเป็นไปได้ของโครงการแล้วก็ปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างทางครับ
อ่ะ ก็อย่างก็อย่างที่พี่เอบอกว่ามันค่อนข้างจะ sync ระบบเยอะแล้วก็อย่างที่บอกเราใส่ assumption ว่าสามกะเนี่ยสี่เดือนคิดว่าทันแต่ว่ากว่าจะเริ่มสี่เดือนน่ะคือเมื่อไหร่กว่าจะประมูลเอยหรืออะไรเอยอ่ะแล้วบวกสี่เดือนน่ะเผลอๆแบบเฮ้ยทำไม่ทันแล้วยืมเป๋าตังมาก่อนได้ไหมเฮ้ยเนี่ยผมว่าอาจจะเป็นสุดท้ายแล้วผมคิดว่าก็น่าน่าจะไม่พ้นแอปเป๋าตังที่มี system เพราะว่า system จริงๆไม่ได้ทำง่ายอย่างอย่างที่พี่เอบอกแล้วก็การเชื่อมต่างๆแต่ถ้าโดยโดยระยะเวลา timing ที่ทำตอนเนี้ย ทันแต่ว่าอย่างคือคุณจุลพันธ์ก็อ่าออกมาให้สัมภาษณ์เมื่อวานเขาบอกว่ายังไม่รู้หน้าตาแอปเลยอันนี้คือความเสี่ยงเหมือนกัน อย่างที่พี่เอบอก
คือเป๋าตังเนี่ย make sense ที่สุดนะ อันนี้แบบกลางๆกลางกลางๆ เพราะว่าระบบมันเสถียรแล้ว เพราะมันทำมาหลายปีแล้วเนาะแล้วแล้วคนก็เข้าใจระบบเป๋าตังดี แต่เข้าใจว่าอาจจะไปกังวลว่าเดี๋ยวจะไปไปไปทางกรุงไทย แล้วก็ระบบแต่ว่าถ้าพูดถึงความพร้อมเนี่ยเป๋าตังเพราะเป๋าตังมันมีถุงเงินถ้าใครก็ดาวน์โหลดตรงนี้ไป แต่ว่าเดี๋ยวก็จะมีข้อครหาที่เกิดขึ้น ฉะนั้นเนี่ยพอมันมาส่วนที่ออมพูดว่าเออใครจะได้แอปโอ้โหพี่มองว่าระยะเวลามันสั้นไงคือถ้าทอดมันยาวสักระยะหนึ่งพี่ว่าโอเค แต่ระยะเวลาตรงนี้มันแค่พี่ว่าไม่ถึงหกเดือนนะเว้ยออม
ใช่ใช่ใช่ไม่
ใช่ไหมแล้ว กระเป๋าตังค์ตรงนั้นกว่าคนจะเข้าใจ แล้วดีไซน์ตรงนี้เรื่อง เอ่อฟีเจอร์เนี่ยมันมันก็ต้องดูอีก ซึ่งเข้าใจว่าตอนแรกก็อาจจะเป็นระบบแบบว่า simple ก่อน
อ่ะถูกต้องเป็น simple ก่อน
แต่ว่า คือมันต้องโอนเงินจากเป็นเป็นเหรียญเราต้อง create เหรียญเข้าไป ที่เขาเรียกดิจิตอลคือเงินน่ะ แล้วก็เสร็จปุ๊บก็ต้องมาใช้ อันนี้มันก็จะมีความพี่ว่า ซับซ้อนเหมือนกันแม้แต่เงินที่จะเอาไปใส่เนี่ย
ถูก
มันจะเข้าสู่พรบเงินตราไง ว่าไอ้เงินที่ใส่เข้าไปเนี่ยมันถูกต้องตามกฎหมายจริงไหม แล้วพอสุดท้าย at the end แล้วเนี่ย คุณต้องเอาเงินออกเป็นเงินไง อันนี้ก็เลยพี่ก็เป็นความรู้สึกโอเคมันอาจจะเป็นผลบวกในเชิงเก็งกำไรของหุ้นที่ได้ที่เราพูดไปเนาะทั้งฝั่งของที่หนุ่มพูด
อ่ะใช่
หรือแม้แต่โอกาสเรื่องของตัวเทคเนี่ยแต่ว่าพี่ก็บอกว่าสิ่งที่รัฐบาลพูดเนี่ยไม่เคลียร์ ไม่เคลียร์
ใช่ใช่ใช่คือเขายังบอกว่ายังหารือหลายๆอย่างหลายๆอย่างอยู่เลย มันทำให้ delay ตรงเนี้ยภาพมันจะ delay ไปเรื่อย แล้วโอกาสในการสำเร็จของแอปอาจจะยากขึ้น เพราะเราให้ timing ไว้แค่สี่เดือน
ครับก็โดยสรุปแล้วกันสำหรับตัว Digital Wallet ในความคิดของเราเนี่ยคือวันนี้มันยังมีความคลุมเครือบางอย่างที่อาจจะยังไม่ชัดเจนเรื่องของแอปนะครับแม้หรือแม้กระทั่งเรื่องของการ ใช้จ่ายว่าจะใช้จ่ายร้านไหนได้บ้างแต่ผมว่าสุดท้ายแล้วว่า คนที่น่าจะได้ประโยชน์เนี่ยผมว่ากลุ่มค้าปลีกยังไงก็คงได้แน่ๆนะครับโดยเฉพาะตัวที่อย่างที่พี่เอ๋บอกไปว่ามีสาขาเยอะนะครับที่อย่างเช่นพวก ซี พี โอ นะครับมี store ใหญ่ๆนะครับอย่างเช่นตัว ซี พี เอ็กซ์ หรือว่าตัว Makro แม้แม้กระทั่งตัว Lotus อะสุดท้ายแล้ว finally แล้วคนที่ได้ประโยชน์ในหัวใหญ่ที่สุดแล้วจากโครงการนี้ก็คือ ซี พี โอ ในมุมมองของของเราแล้วก็มองว่าเป็น top pick ในในกลุ่มนี้ละกันนะครับก็ราคาเป้าหมายปัจจุบันน้องเขาให้ไว้ที่ เจ็ดสิบสองบาทนะครับส่วนกลุ่มพวก Bluebik บี อี แปด พวกเนี้ยมองเป็นเพียงในแง่ของ sentiment ของการแบบ trading ละกันนะครับเพราะว่ามันอาจจะมีความเสี่ยงที่รัฐบาลอาจจะไปใช้เป๋าตังหรือเปล่านะครับหรืออาจจะไปเปลี่ยนเป็นเป็นเจ้าอื่นก็ได้นะครับอันนี้ก็ก็ขอสรุปจบรายการ Pi Stock Pick ไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้า ชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง Pi Security Channel ด้วยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากสำหรับ รายการ Pi Stock Pick นะครับขอบคุณครับ